กูรออยู่เนี่ย กูมาแล้วเนี่ยไหนไหนใครรออยู่ สวัสดีนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับผมเจมส์ชายนะครับ โทรศัพท์เนี่ยจะมองหาแต่ Wi-Fi นะฮะ แต่หัวใจไอจะมองหาแต่ you ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอกไก่มาตบกันนะฮะ รายการที่พาคุณไปดูรูปแบบการเล่น GunZ 2 แบบใหม่ๆ เราจะเล่นเก่งกันไปทำไม ตบไก่กันดีกว่าฮะ อันเดอร์ครับผม และกระโดด และภารกิจของเราวันนี้นะครับหลอกตบไก่ภาค 2 นะฮะ วันนี้เราจะหลอกไก่ในร้านเน็ตนะฮะไปเล่นทีม deathmatch ด้วยกันแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมได้ใช้น้องๆ ไก่ที่หลอกมาเนี่ยเป็นตัวลองมือลองตีนนะฮะไก่เขาไปโดนยิงแล้วเราก็หลอยเอานะฮะได้ kill แน่นอนบอกแล้วว่าจะเล่นเก่งไปทำไมฮะหลอกไก่มาตบกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไปหาไก่ฮะ ไปหาไก่ฮะเพราะผมได้กินไก่แถวนี้โอ้ยครบเลยทั้งไส้ทั้งอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ เรามาไก่ตัวนึงครับ อันนี้ไก่อะไรครับ
ต้นครับ
ไก่ต้นนะฮะ น่าจะเป็นญาติไก่โต้งหรือเปล่านะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวพาน้องต้นไปเล่น deathmatch ด้วยกันนะ ช่วยกันนะครับน้องต้น มือฮะ ที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วเราก็เอาน้องพวกนี้มาเป็นเครื่องมือฮะ มีหน้าที่ลองมือลองตีนให้ผมนะ แล้วผมก็จะได้ kill นั่นเอง มาต้น
โถพี่ก็โถมัวอย่างเดียวเลย
เขาไปดิเขาไปตีดิ ตีดิ
ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย
ช่วยยิงอยู่ไง
โถ
เอ้
ล้านเลยเด้
ยิงสนับสนุนเขาเรียกยิงสนับสนุน
สนับสนุนเขาเรียกว่าละวาด
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วเข้าไปดิ
เอามันเขาตายดิ
ต้นไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบนพี่ไต่กำแพงเล่น
โอเคไปด้วย ต้นไปไหนพี่ไปด้วยเราเป็นพี่น้อง
โอ้โห มาดิโถผมรู้พี่ทำไร
เราเป็นพี่น้องคันตามกันมาต้นข้างหลังต้น
ไหนมาเหอะ
ตายเลยครับ
โถพี่อ่อนโดนเขาฆ่าต้องผมนี่
ต้นบอกผมนี่ต้นบอกผมนี่ต้นค่าหนึ่งตายหนึ่งพี่ค่าสามต้นอยู่ไหนมานี่เลยรีบมานี่เลย
ดูผู้ชายคนนี้ ท้ายสองตายสองแล้วเนี่ยเก่งแล้วล่ะ
เออพี่ค่าสี่ตายสี่เดี๋ยวเก่งกว่าปะล่ะ
เนี่ยเด้เข้าไปเด้
เฮ้ยเราต้องช่วยกันดิต้นลงมาแล้ว
เอาเข้าไปเด้
ตีดิเออตีไปเออตีไปโอ้ย
เออ อุ้ย โถอย่าล้านอย่าล้านขอร้อง
เออสบาย
โถพี่ไม่ยอมช่วยผมเลยเนี่ย
เนี่ยช่วยเนี่ยชื่อเราสองคนเนี่ยชื่อเราสองคนเนี่ยเออ
โถพี่อย่าบังเลย
เอา จบแล้วเพิ่งเกิด
จบละจบละจบละ
ไก่ตัวต่อไปนะไก่อะไรครับผม
แมนครับ
ไก่แมนนะเดี๋ยวดูว่าไก่ตัวนี้เนี่ยจะพาเราชนะทีม deathmatch ได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็ดูว่าแมนกับผมเนี่ยใครกันแน่ที่ไก่ แมนอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนเลยเนี่ย โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
บนไหนวะ
ข้างบนเนี่ยโอ้โหเอ้าโอ้โหเวลาหมดพี่ชวนผมมาเล่นได้ไงเนี่ย
เงินเดือนพี่มีเท่านี้จริงๆรีบเลยรีบเข้าเลยแต่โดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่ไหวเลยนะ โอ้โห
ขวาดิขวา
จะขวาแล้วนี่ไง
เนี่ยหลัง หลังนะหลัง้
โอ ย
เอาดิล่อดิ
เอาโอ้ย
ล่อดิล่อให้นะ
พี่ล่อผมบ้างเลย
ขึ้นไปหมดแล้วหมดแล้วหลังแล้วหลังแล้ว
กระสุนหมดแล้วของผมอ่ะ
แมนอยู่ไหนอะ
ผมก็อยู่ข้างหลังพี่นี่แหละก็มาด้วยกันพี่อย่าอะไรเนี่ยโอ้โห
ไอ้แมนนำไหม
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แมนหลังแมนหลัง
headshot headshot
แมนหลัง
โหเอาไปอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เสียงดังในคีย์บอร์ดอะเราอะฆ่าได้บ้างไหมเนี่ย
โอ้โหทำไมยังไม่ได้โอ้ผมฆ่าได้เยอะกว่านี้อีกถ้าพี่ไม่ล้านผมนะ
นี่ตาม นี
โอ้
่
เลยพี่นำเลยตอนเนี้ย
แน่มาดิขึ้นนี่ขึ้นนี่แน่เห็นป่ะ
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ล่อไว้อย่างนั้นล่อไว้
รออีกแล้วเหรอรออีกแล้วเหรอ ทำไมต้องรอด้วยเนี่ย
แพ้ครับ มาดูครับว่าใครฆ่าได้เยอะกว่าครับ ผมฆ่าไป8ครับ
ผมแปลเหมือนกันผมตายน้อยกว่าพี่ด้วย
เฮ้ยถ้าเกิดเราตายเยอะกว่าเราถือว่าเราแพ้วะ
แค่แพ้ดิ
เอาชิบหายเทปนี้แม่งโดนอีกแล้ว แม่งแล้วก็มาถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลงโทษผู้แพ้หรือว่าคนที่ฆ่าได้น้อยกว่านะฮะคนแรกนะฮะ ไก่ต้นนะฮะก็จะต้องโดนนะฮะ1แม็กนะฮะระเบิดถังขี้นะฮะมาข้างหน้าเลยน้อง ไม่เจ็บไม่ร้องนะ เอานะ1 2และฮะหลังจากลงโทษเขาฮะก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่ผมทำโทษผมนะฮะอุตส่าห์หลอกล่อให้มาช่วยกันแล้วผมก็จะลาดนะฮะกลายว่าไก่แมนนะฮะฆ่าได้เยอะกว่าผมดังนั้นผมก็จะต้องโดนนะฮะระเบิดถังขี้1แม็กครับ โอ้ยดัง มันเหนียวไม่นับเลย <laughs> มันเหนียวไม่เกรงใจเลยและสำหรับคนที่เกรียนถูกใจผมนะวันนี้นะฮะไก่แมนนั่นเองนะฮะรับไปเลยครับคีย์บอร์ดจาก Neolution Esport นะฮะรุ่น T-Rex Gaming Keyboard นั่นเองเอาไปเลยไก่แมน ว้าวหมดแล้วเว้ยแจกไว้แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะฮะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับผมกับ Neolution Esport Imagination is your นะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าติดตามข่าวสารของเกม GunZ 2นะฮะได้ที่แฟนเพจและลิงก์ตรงนี้เลยนะฮะแล้วมันก็วิ่งขึ้นมาครับวิ่งขึ้นมาฮะวิ่งเป็นขอบนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าเราจะเล่นเก่งกันไปทำไมตบไก่กันดีกว่านะฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาของเขาแล้วนะคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เฮ้ยตามแล้ว
กันสู้สเต็ปแม่ ดังสัตว์ โอ้ยร้อนร้อนนี่พบกับเพียงหนึ่งเดี๋ยวจะมาแนะนำเคล็ดลับเกม GunZ 2เคล็ดลับที่2ร้อยชาวบ้าน
ที่ไหนนะพี่
กูกรุงเทพมึงก็ยุ่งเรื่องของกูกูจะพูดเรื่องของกูร้อยชาวบ้านเนี่ยนะง่ายมากมึงไปแอบตามถังอะให้แม่งยิงกันให้เสร็จเลย มึงออกมาปิ้ง ตายมึงจะไปเสริญหน้าทำไมไม่เอามึงก็โดนก็ยิงตาย รีบไปแอบเลยนะเข้าใจกูปะร้อยชาวบ้าน
คนที่ไหนเนี่ยพี่
กูเอาอีกแล้วกูบอกกูอยู่กรุงเทพ
เพิ่งเกิด
จบละจบละจบละ